สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเกิดเอียงขึ้นนะครับ หลังจากที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงเล่นอยู่ที่ศรีสะเกษเมื่อคืนนะครับบ้านคุ้มค่ำบอสโจเพิ่งก็ได้โพสต์เฟซบุ๊กพวกเราทำหน้าที่เสร็จสิ้นสมบูรณ์แบบในการแสดงอย่างครบถ้วนตามสัญญาจ้าง พวกเราก็มีเกียรติในการเป็นศิลปิน ซึ่งได้รับเกียรติจากผู้ว่าจ้างให้เราไปทำหน้าที่สร้างความสุขให้ท่านผู้ชม เราคือศิลปินไม่ต้องการที่จะมาทะเลาะหรือหาเรื่องใดๆกับผู้ว่าจ้าง หรือแฟนๆใดๆทั้งสิ้นสำคัญคือการให้เกียรติซึ่งกันและกันครับ จะเป็นเจ้าภาพหรือหมอลำ หรือท่านผู้ชมเราก็เป็นคนเช่นกัน มีความเป็นมนุษย์เช่นกัน ที่ไม่ชอบกันข่มเหง และถูกรังแก หรือโดนด่าโดนว่าโดยไม่มีเหตุผล และต่อด้วยโพสต์ที่สองนะครับพี่น้อง สาวน้อยที่งานหอมแดงศรีสะเกษแสดงวันที่ แปด กุมภาพันธ์ หกเจ็ด พวกเราได้ทำการแสดง จากเวลาสามทุ่มและเตยลายันสว่าง จบเพลงสุดท้าย เวลา หกนาฬิกาห้านาที และผมนี่แหละเป็นคนสั่งให้ทีมงาน ให้เลิกไม่ต่ำกว่าหกโมง หรือหกโมงเช้าพอดี เพราะเราต้องเดินทางไกล สองร้อยเจ็ดสิบสาม กิโลเมตรมาแสดงต่อที่บ้านหนองหิน อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น เราก็ได้แสดงครบจำนวนเวลาว่าจ้างเสร็จสิ้นตามหน้าที่ได้รับมอบหมายที่ถูกว่าจ้างมาทำการแสดงนะครับ และโพสต์ที่สามนะครับพี่น้อง นี่คือสัญญาจ้างกันจริงๆ แปด กุมภาพันธ์ หกเจ็ด ที่งานหอมแดง เราคุยกันเริ่มแสดงจากสามทุ่มเลิกตีห้าเพราะวันถัดมาเราเดินทางไกลเกือบสามร้อยกิโล แต่เมื่อคืนทีมงานก็แสดงจนถึงหกโมงห้านาทีครับ พวกเราผิดตรงไหนอะ และอีกดอกก่อนหมอลำแสดง ท่านได้พูดผ่านหอกระจายข่าวด้วยคำพูดที่ไม่ไพเราะเสนาะหูเลยครับ และมาเจออีกดอกตอนเต้ยลาอีก
ทุกท่านที่มาร่วม ในการเที่ยวงานเทศกาลหอมแดง ของ ชาวบ้านคุ้มคำของชาวอำเภอหินนะครับ ฝากหมอลำในเด้อปีนี้คันเลิกเร็วทำนี่ปีหน้าผมบ่จ้างเด้อ ปีหน้าบ่จ้าง บอกไว้ก่อน ผมมีจ้างคณะใหม่ ไม้ไทยสองโมงเช้าเขาก็เห็นเล่นให้ได้ น้องพี่น้อง เดี๋ยวปีหน้าผมจ้างคณะใหม่นะครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับที่สนุกสนานร่วมกัน
เขาบอกว่าเลิกเร็วโพด
นะครับ เสียความรู้สึกหลายคนที่กำลังเล่นสนุกสนานแต่ว่าพี่น้องหมอลำ
เขาก็เลิกถึงเวลามัน
มานี่ มื้อ มือนะครับไปเด่นก็คือว่าโบไกลนะครับ แฟนหมอลำติดตาม คิวการแสดงตลอดนะครับแต่ว่าพี่น้อง
เอาพี่น้องฟังเอาเด้อครับเด้อ
ถามพ่อโจ พี่นา
ฟังฟังบาดนี่
ขันอยากมาเล่นบ้านคุ้มค่ำ นะครับเอาใจพี่น้องทั้งคุ้มค่ำให้แน่จักน้อย ไม่ใช่อยู่สิบสองสิบสามปีนี่เขาเรียนหอดสองโมงก็ได้ โมงนึงก็ได้ นะครับ ท่านภาพอย่างหนึ่งนะครับ
เอาฟังเอาพี่น้อง
ผมว่าเชื่อผมตั้งใจว่าติดจ้างปีหน้าต่อเลย แต่ก็พอเป็นอย่างนะครับคือว่า เอาเอาสนุกสนานร่วมกันนะครับ แต่ขอขอให้นะครับแท่งหมอลำเด้อที่ เพิ่นเลิกเร็วแน่นะครับต้องกราบขออภัยอย่างสูงที่เฮาสนุกสนานร่วมกันนะครับ ก็กราบขออภัยพี่น้องทุกท่านกำลังสนุกสนาน นะครับ พี่น้องทั้งหมอลำเพิ่นก็เลิกเร็วเกินไป นะครับต้องกราบขออภัยอย่างสูง